ำค่ะ ตัวนี้เป็นแมสผ้า cotton 2ชั้นนะคะ จะมีนะคะสีดำสีเทานะคะ แต่ว่าวันนี้เราหยิบสีดำมาให้ดูนะคะ เป็นลายสกรีนอีโมจินะคะ แสดงอารมณ์ใบหน้านะคะ น่ารักน่ารัก เป็นลิขสิทธิ์ของร้านเราโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าทางร้านเราผลิตเองนะคะ ก็ผ้าเนี่ยค่ะจะเป็นผ้า cotton เกรดที่ดีที่สุดนะคะสำหรับใช้กับผิวหน้านุ่มมาก เป็น2ชั้นนะคะ สายคาดหูนะคะ เป็นผ้านะคะ ลดการระคายเคือง สามารถซักในเครื่องได้ เครื่องเวลามันปั่นนะคะ ถ้าเราเป็นยางยืดนะคะ เรียบร้อยเลย มันก็จะยืดนะคะ ก็คือจะต้องซักมืออย่างเดียวนะคะ ของเราเป็นยางของเราเป็นสายผ้าปั่นเครื่องได้ มันก็จะคงสภาพนี้อยู่นะคะ แล้วก็ใส่นุ่มยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ การันตีเลยเพราะว่าเราใช้เนื้อผ้าหนาฟูนุ่ม ยิ่งซักยิ่งคุณลูกค้ายิ่งใส่สบายมากขึ้นนะคะ ลายสกรีนนะคะ มีสีดำสีเทารวมกันแล้ว10กว่าลาย สามารถชมในเพจได้เลยค่ะ ผ้านุ่มแล้วก็ปิดนะคะ ตั้งแต่ใต้ลูกตานะคะ ถึงคางยืดหยุ่นได้ปรับรับกับรูปหน้าของทุกคนนะคะ เป็นเทคนิคการทำของที่ร้านเองนะคะ ที่สายสามารถคาดหูและใส่ได้พอดีนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าจะหย่อนจะยานนะคะ ผ้าของเราปรับรับกับรูปหน้าของทุกท่านได้เลยนะคะ ขายมามากกว่า 6-7 ปีนะคะ มาเราผลิตสินค้าตัวนี้ขายมานะคะ ก่อนที่โควิด -19 จะเข้ามาอีกนะคะ ใครสนใจนะคะ ปลีกส่งนะคะ สามารถทักได้เลยค่ะ สินค้าตามกระแส by Apple Green มีราคาพิเศษให้ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งปลีกและส่งนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ